ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามาชมบ่อปลานะคะ นี่ พอดีกลับมาจากทำงาน ว่างก็เลยแวะมา ดูบ่อปลาคุณปูหน่อยสิอันนี้ยังลอยยังเล็ก ดูบ่อนี้นะคะบ่อนี้นะคะ พ่ออินโดแม่อินโดนะคะ นี่ อันนี้จับได้แล้วนะคะ ลอยกำลังเล่นเลยนะคะ นี่ตัวสวยๆเลย นะคะ ลอย 0.8 0.9 1.1 มีหลายรอยนะคะเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้นี่สวยมาก นี่ ตัวสวยๆนะคะ บ่อนี้ก็จับได้แล้ว โอ้เห็นไหมนี่สวยมากนี่ รอยสวยๆเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการนะคะ บ่อนี้เปิดจำหน่ายแล้วนะคะนี่เนื้อตัวเป็นไงคะสวยมาก มีสีเทา สีน้ำเงินสีเขียวนี่
อันนี้เป็นลูก
อันนี้เป็นลูกอะไรคะอีโป
อ่าตัวผู้สีน้ำเงินเนี่ยตัวผู้สีน้ำเงินเนี่ยพ่อมันสีน้ำเงินอิโป
ลูกอะไรคะ ค่ะ นี่ นี่นะคะ
แต่แม่เป็นสีนี้แม่เป็นของไฟแมน แม่เป็นของเมดานสี เมดานสีนี้สีเทาดำ
นะคะ
ติดไม่กี่ตัวนั่นน่ะเทาดำว่ามัน
นู่นเทาดำ
ไอตัวเมียนั้นสายแชมป์
นี่
ไอตัวเมียนั้นเป็นสายแชมป์นะ เป็นสายแชมป์ของเมดาน ต้นปี25เนี่ย
ต้นปีใช่ค่ะ
ที่เอาเข้ามาแต่มันติดไม่กี่ตัว
ใช่
มันติดไม่กี่ตัว แต่เอาตัวเมียของเมดานมาผสมกับของอิโปไอตัวชุดล่าสุดเนี่ยมันกัดดีดิแต่เป็นสีน้ำเงิน อธิบายลูกค้า
นี่นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการนะคะ
แต่มีไม่กี่ตัวหรอก ติดไม่เยอะ
เนี่ย
เยอะแยะไปหมดเหี้ยอะไรเป็นผ้าไปหมดสัตว์เลี้ยง
เชื้อสาย <laughs>
หอย
เชื้อสายนี่นะคะอินโด แท้ๆเลยนะคะที่เรา นำเข้ามาเพาะนะคะติดไม่เยอะนะคะ ติดน้อยติดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการก็
ไม่จะ เกิดมันบ้างไงวะ
ติดต่อมาได้นะคะ
เดี๋ยวเยอะแยะไปหมดหนองหนู
นี่นะคะ สวยๆ นี่ก็เป็นบ่อนะคะที่เราเพาะ ยังมีหลังบ้านอีกนะคะ หลังบ้าน2บ่อที่เปิดจำหน่ายก็หมดกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาเปิดบ่อนี้นะคะในเนื้อตัวได้แล้วลอยได้แล้วนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ ทักเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ